สำหรับประเด็นเรื่องราวที่ ถูกพูดถึงกันเนาะในโซเชียลนะครับ
ใช่
ก็คือเป็นการเล่นมุก การแซวหรือเข้าใจผิด
ค่ะ อ่า
เล่นมุกแซวหรือคนที่เอาไปตีความต่อเข้าใจผิด
อืม
เรามาลองดูกันดีกว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ วันนั้นก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทางหมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีคุณซัน
ใช่
วงศธรเนาะ
ค่ะพระเอกลิเกค่ะ
ก็ไปรับเชิญนะครับ อยู่ในร้านดังร้านหนึ่งนะครับแถวๆกรุงเทพนี่แหละ
ค่ะ
และก็มีพิธีกรดังเป็นเน็ตไอดอล
ใช
มารับ่เชิญเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็มีการแซวกันเกิดขึ้น แต่ทีนี้ คำคำนี้ถ้าพูดกับคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ดูดราม่าหรือ
ไม่เท่าไหร่ อ่า
มันดูที่มันจะดูยังไงอ่ะมัน
มันจังหวะ เขาเรียกว่า
บางทีเราย้อนกลับไปฟังหลายรอบแล้วนะเราก็คิดว่าเอ๊ะยังไงก็เป็นการแซวแต่ทีนี้พอคนเอามาตีความแล้วก็
อ่า ด้วยตัวบุคคลด้วย
แชร์ออกไปแล้วก็ตัดคลิปต่างๆ ไปลงตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดเป็นกระแสในวงกว้าง ลามไปถึงเหมือนการบูลลี่หรือดูถูกหรือเหยียดอาชีพไหมอะไรแบบนี้
ค่ะ
ซึ่ง และคนอีกหนึ่งคนที่คนโยงไปเยอะที่สุดนั่นก็คือบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละก็อดีตสามีของบอสแพลวนั่นแหละเนี่ย
อดีต อดีตสามี เพราะเขาก็มีฉายาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งฉายานี้นะคะก็ตั้งมาตั้งแต่เป็นเน็ตไอดอลที่อยู่ตั้งแต่ฟินแลนด์แล้วเนาะก็ทีแรกก็เป็นบาวอุดรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอไปอยู่ทางฟินแลนด์นะคะเพื่อนก็พอดีมีคนคอมเมนต์อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ชื่อใหม่ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ ก็เหมือนเป็นฉายาแล้วก็เป็นชื่อด้วยเขาก็เรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ปัจจุบันเขาก็เรียกอยู่นะคะ
และทีนี้คือก่อนหน้านี้วันนั้นหรือก่อนหน้านี้วันสองวัน มันเกิดประเด็นกันที่เหมือนเข้าใจผิดแล้วแฟนคลับโยงในเรื่อง กลับบ้านอะไรอย่างนี้ไง มันก็เลยเกิดประเด็นกันอยู่พอดี
ค่ะ
แล้ววันนั้นไปรับเชิญ
อืม
แล้วเขามาแซวคำนี้คนก็เลยโยงไปอ่ะเรามาขอไปย้อนฟังคลิปกันหน่อยดีกว่าไหมล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
บอสบีก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดทางพิธีกรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อันนี้เป็นเปิดคลิปไปเลยนะคะ
ครับ อ่ะ
เห็นไหม
นี่นะ นี่นะ
ต้องเพิ่มเสียงเพิ่มแสงจอน
ผมอยากพูดอย่างหนึ่งจากใจ มากๆผมขอสักนิดหนึ่ง
ได้ยินไหมเอ่ย
น้องผมคนนี้เนี่ยตอนนี้หาเลี้ยงครอบครัวดูแลทุกๆคน
แค่เสียงนะ
มีกำลังใจที่ดี วันหนึ่งเนี่ยเติบโตไป
อันนี้ทางด้านพิธีกรนะคะ
สมมุติว่า ไม่ได้เป็นลิเกแล้วไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว
พูดกับน้องซัน
ครับ
น้องผมทำหน้าที่ ทำทุกอาชีพได้ แต่มีอาชีพหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปทำเลยสันเอ้ย มันไม่ work มันไม่ดี อาชีพอะไรรู้ไหม ผู้ใหญ่บ้านครับผม
อ่ะ นี่แหละคำคำนี้เป็นประเด็น คนก็เลยโยงไป
อืม
บางคนโยงไปถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บางคนโยงไปถึงผู้ใหญ่บ้านทั้งประเทศเอาไม่ดีเหรออาชีพนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืม
และล่าสุดนะครับเราก็เห็นทาง บอสบิ๊ก
ค่ะ
ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้โยงว่าเป็นเรื่องประเด็นเดียวกันนะแต่คนนะโยงไปก่อนแล้วไงพี่น้องครับนี่
ค่ะ
บอสบิ๊กบอกว่าไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยมีเพียงทัศนคติเท่านั้น
ค่ะ อืม
จุดๆๆๆประมาณนี้แต่ทีนี้
ก็เนาะ
พอโดนดราม่าเยอะๆทางเน็ตไอดอลเนาะหรือพิธีกรชื่อดังก็ได้ออกมา
ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย
เคลื่อนไหวนี่ใช่ไหม อืม
มองถึง เจตนา
อือหือ
ค่ะ
ณ วันนั้นณคอนเสิร์ตวันนั้นที่ผมออกมาพูดช้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้จะกวนตีนหรือว่าไม่ได้จะนิ่ง
ค่ะ
อืม
หรือว่าไม่ได้จะอะไรคือผมอยากจะดูว่าหน้าตอนนี้คนเอาผมไปตีความยังไงผมจะได้มาสรุปทีเดียว
ค่ะ
โอเคไหมทุกคนต้องไปต่อ เจตนาผมณวันนั้นคือ ผมเล่นมุก
อ
ผมแซว
ค่ะ
ืม
ผมพูด
ค่ะ
คนดูคิดตามคนดูเก็ตกองตบปั้ง ถ้าเขาว่าผมทำเจตนาผมเล่นมุกถ้ากับมุกนั้นมันสำเร็จมุกนั้นคนดูเก็ต
ค่ะ
เท่ากับว่ามันสำเร็จแล้ว เจตนาผมแค่นั้นเจตนาผมแค่แซว
ค่ะ
แต่มีพี่ๆหลายๆท่าน ก็เอาผมไปตีความว่าผมไปดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
อืม
ณ
อืม
วันนั้นคือ ผมเล่นกับน้องไว้ซันเอ้ย ทำได้ทุกอย่างเลยนะตอนนี้เนี่ยเป็นลิเกใช่ไหมเป็นนักร้องใช่ไหมต่อไปเนี่ยตอนนี้มีกำลังใจที่ดีต่อไปเลิกเป็นลิเกเลิกเป็นนักร้อง
อืมค่ะ
ทำได้ทุกอาชีพเลยนะ ยกเว้นอาชีพหนึ่งมึงไม่เหมาะหรอกมันไม่ดีไม่ work
ค่ะ
คืออาชีพผู้ใหญ่บ้าน
อืม บอกว่าน้องซันไม่เหมาะ
เจตนาผม
อ
แค่แซว
อืมื
ม
คนอื่นก็โอเคเป็นได้แต่น้องซันน่ะไม่เหมาะอืม
โอเคไหมแค่แซว คือผมไม่ได้ หมายถึงว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ดีผมจะไปดูถูกผู้ใหญ่บ้านทำไมลุงผม ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สุทธิชัยยาสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุงผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ทีนี้ปุ๊บผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองถึงเจตนาณวันนั้นคือผมเล่นมุก
ค่ะ
แต่ถ้าใครเอามุกที่ผมเล่นเนี่ยไปตีความว่าเอ้ย มันไปดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าผมขอโทษนะผมขอโทษ
ค่ะ
ดีเหมือนกันที่มันเป็นดราม่าอย่างนี้หรือว่ามันมีกระแส
อืม
reaction กลับมาอย่างนี้
ค่ะ
มันจะได้ทำให้ผมเนี่ยกลับมาคิดดูว่าโอเคต่อไปเนี่ยเราจะได้เอาเคสตรงเนี้ยไปเป็นกรณีศึกษาว่าโอเคคำพูดเรา
ค่ะ
ยังไม่อย่างนั้นคำพูดเรายังไม่อย่างนี้โอเค
อืม
ค่ะ
แน่นอนว่าคำพูดผมหรือว่าการเล่นมุกตลกหรือการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนการสาดสีหรือว่าการวาดรูปลงในกระดาษหรือการทำน้ำพริกสักถ้วยหนึ่ง
อืมอ่ะ
ค่ะ
มันไม่สามารถทำอะไรถูก
ก็ประมาณเนี้ยเนาะ ก็คือได้ออกมาเนี่ยอธิบาย
ค่ะ
ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ อธิบายในเจตนานะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็พอมีคอมเมนต์
และก็เป็นการแซวน้องซันเล่นเฉยๆแล้วก็ไม่ได้หมายถึงใครด้วย
ใช่ แล้วคอมเมนต์ก็คือมีเหมือนพาดพิงไปถึงคุณพ่อ
อือฮึ
ของพิธีกรท่านนี้ด้วยนะคะเขาก็อยากจะมาขอเขาร้องว่าไม่มีพ่อคนไหนเนี่ย
อื ม อืม
support ลูกในทางที่ไม่ดีหรอกนะคะแล้วก็อย่าให้มีคอมเมนต์ที่
อืม
ไปถึงพ่อผมเลยเนาะนี่เขาก็ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็
ครับ อือฮึ
ชาวเน็ตก็อย่าคอมเมนต์นะคะในทิศทางที่ไม่ดีเลยแล้วกันค่ะ
อืม ครับแล้วเขาก็ขอจบเนาะขอโทษแล้วขอจบประเด็นดราม่าตรงนี้
ขอโทษ ค่ะ
แล้วก็พร้อมยังบอกว่าจะนำไปเคสเนี้ยไปเป็นตัวอย่างไปปรับปรุงแล้วก็
ค่ะ
ไปอันนี้กันอีกทีอืม
ต่อไปในการเล่นมุกอาจจะพูดได้เคลียร์กว่านี้นะคะเห
ครับ
มือนบางคำที่เราเคยใช้ค่ะทุกคน
อือฮึ
คำนี้อาจจะเราจะอาจจะหมายความเป็นคำนี้ก็คือความหมายแบบนี้แต่ถ้าเราพูดไม่เคลียร์เหมือนเนี่ยเขาบอกแค่ว่าแซวน้องแต่มันจังหวะสั้นๆแล้วไม่ได้อธิบายว่า
อืม ครับ
เองอย่าไปทำนะอาชีพนี้ไม่เหมาะกับเองคือตรงนั้นนะไม่ได้อธิบายนะคะเพียงแต่มาอธิบายตอนที่มาขอโทษนะคะมาขอเคลียร์นะคะซึ่งเขาก็เล่นมุกกันแล้วก็คนดูก็คือ
อืม อือฮึ อืม
ชอบใจนะคะแล้วก็คนดูที่อยู่กลุ่มปิดเขาก็ชอบใจไม่รู้ว่าไปโยงถึงอาชีพได้ยังไงไปโยงถึงคนอื่นได้ยังไงนะคะ
ครับ อือฮึ อืม ครับผมนั่นแหละอ่ะเนาะก็เข้าใจ ในเจตนาแล้วนะในตอนนี้นะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วแหละอืม
ฉะนั้นแล้วเราก็ทุกคนเคยทำผิดพลาดทุกคนเคยอาจจะทำไม่ถูกแต่เขาก็ออกมาขอโทษก็ถือว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับการเล่นมุกสดๆอะไรเงี้ยมันหน้าเวทีสดๆเนาะก็เลยทำให้กลายเป็นคลิปไวรัลนะคะสนั่นเลยค่ะตื่นมาตอนเช้าอ้าวอะไรเขาเป็นอะไรกันเหรอเนาะบอกโจ้เนาะ
อือฮึ ครับ อืม ครับผม
อ่ะ
ก็เนี่ยเราเลื่อนไปในฟีดเราจะเห็นเต็มไปหมดเลยที่ เป็นโพสต์ที่บอกว่าไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยมีเพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต่ำต้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันเป็นหลายๆแบบว่าหลายคนโพสต์เลยไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนอย่างเงี้ยอืม
เราก็ เราก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้ดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้านหรอกเพราะผู้ใหญ่บ้านเกษียณนี่กว่าจะเกษียณอายุนะคะ
อือหือ อื ม
60 ปี ใครที่แบบเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่เป็นหนุ่มเงี้ยกว่าจะเกษียณอายุโอ้โหหลายปีเลยนะคะ
อืม ครับก็คือเป็นการแซวกันเล่นนั่นแหละเนาะอ่ะเข้าใจแล้วเป็นเจตนาก็คือ
อาชีพที่มั่นคงค่ะ ค่ะ
แซวกันเล่นแต่ทีนี้ด้วยสดๆนะตอนนั้นบนเวทีก็อาจจะอธิบายหรือว่าอาจจะ ไม่ได้เคลียร์หรือว่าอาจจะพูดไม่ได้ชัดเจน
ค่ะ
ตามที่เจตนาของเขาแต่เขาได้ออกมาเคลียร์แล้วก็โอเคแล้วครับอ่ะถือว่าเรื่องนี้ก็คือแล้วกันไปแล้วก็
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่แหละจบ
คอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะค่ะ
ลงด้วยดีต่อไปเราก็ระมัดระวังในการคอมเมนต์นะครับในการที่จะพูดอะไรออกสื่อด้วยนะ
ค่ะ ใช่
อ่ะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับผมเนาะซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ